จัดอันดับกับ PN EP นี้ขอเสนอ 10 อาวุธที่ไทยได้รับจากอเมริกา ประเทศไทยมีความสัมพันธ์ทางทหารที่ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกามาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะหลังจากสงครามโลกครั้งที่2และในยุคสงครามเย็น สหรัฐอเมริกาได้ให้ความช่วยเหลือทางทหารและการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ แก่กองทัพไทยอย่างต่อเนื่อง ทำให้ยุทโธปกรณ์จากสหรัฐอเมริกา มีบทบาทสำคัญในกองทัพไทยทั้ง3เหล่าทัพ การจัดอันดับ 10 อาวุธที่ไทยได้รับจากอเมริกา อาจมีหลายมิติ ทั้งในแง่ของปริมาณ ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ หรือบทบาทในการปฏิบัติการ ผมขอเลือกอาวุธที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จักกันดี ซึ่งประจำการในกองทัพไทยมาอย่างยาวนาน หรือเป็นโครงการจัดหาที่สำคัญครับ อันดับที่ 10 ระบบขีปนาวุธต่อสู้รถถัง TOW Tube Launch Optically Tracked Wide Guide ระบบขีปนาวุธต่อสู้รถถัง TOW เป็นหนึ่งในระบบอาวุธนำวิถีต่อสู้รถถังที่โดดเด่น และแพร่หลายที่สุดในโลก พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา และประจำการมาตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ 1970 และยังคงมีการใช้งานและพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน กองทัพบกไทยก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้งานระบบ TOW นี้เช่นกัน โดยถือเป็นขีดความสามารถที่สำคัญในการต่อต้านยานเกราะของข้าศึก ส่วนประกอบหลัก แท่นยิง สามารถติดตั้งบนขาตั้ง3ขา หรือติดตั้งบนยานพาหนะต่างๆ เช่น รถฮัมวี่ รถลำเลียงพลหุ้มเกราะ M113 รถรบทหารราบแบรดลีย์ หรือแม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์ จรวดมิสไซล์บรรจุอยู่ในท่อแบบใช้แล้วทิ้ง ซึ่งเชื่อมต่อกับแท่นยิง ระยะยิง ตั้งแต่รุ่นเก่าสุดที่ยิงได้ประมาณ 3 กิโลเมตร จนถึงรุ่นใหม่ๆ ที่สามารถยิงได้ไกลถึง 4.5 กิโลเมตร หรือมากกว่า ความเร็ว ประมาณ 200-300 เมตรต่อวินาที ความแม่นยำ TOW มีชื่อเสียงในด้านความแม่นยำสูง เนื่องจากผู้ยิงสามารถควบคุมจรวดได้ตลอดเวลา จนกระทั่งกระทบเป้าหมาย กองทัพบกไทย เป็นหนึ่งในผู้ใช้งานระบบ TOW มาอย่างยาวนาน โดยได้จัดหามาหลายรุ่น และติดตั้งบนยานพาหนะต่างๆ เช่น รถฮัมวี่ ซึ่งเป็นยานพาหนะติดอาวุธต่อสู้รถถัง ที่สำคัญของหน่วยทหารราบและหน่วยยานเกราะเบา การมีระบบ TOW ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการต่อต้านรถถังของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรถถังหลักรุ่นเก่าถึงรุ่นกลาง แม้ว่าในปัจจุบันจะมีระบบขีปนาวุธต่อสู้รถถังแบบยิงแล้วลืม ที่ทันสมัยกว่า อย่าง FGM 148 ยาเวลินออกมา แต่ระบบทาวก็ยังคงเป็นอาวุธที่เชื่อถือได้ และมีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะในรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ๆ และยังคงประจำการในกองทัพทั่วโลกกว่า 40 ประเทศ รวมถึงสหรัฐอเมริกาเองด้วย TOW ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและมีประสิทธิภาพสูงสำหรับภารกิจทำลายยานเกราะและป้อมปราการต่างๆ ครับ อันดับที่ 9 ปืนเล็กยาว M16 ปืนเล็กยาว M16 เป็นชื่อทางการของอาวุธปืนเล็กยาวจู่โจม Assault Rifle ที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกากำหนดขึ้น และเป็นหนึ่งในปืนเล็กยาวที่โดดเด่นและมีอิทธิพลมากที่สุด ในประวัติศาสตร์อาวุธปืนสมัยใหม่ พัฒนามาจากปืน AR-15 ที่ออกแบบโดยยูจีน สโตนเนอร์ วิศวกรของบริษัทอามาไลท์ คุณสมบัติและลักษณะทั่วไป ขนาดกระสุน ใช้กระสุนขนาด 5.56 คูณ 45 มิลลิเมตร ระบบปฏิบัติการ Gas Impingement บางครั้งเรียกว่า Direct Impingement ซึ่งใช้แก๊สจากกระสุนที่ยิงออกไป ส่งกลับมาดันลูกเลื่อนโดยตรง ทำให้มีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวน้อยลง และปืนมีน้ำหนักเบา โครงสร้างปืน ส่วนใหญ่ทำจากอลูมิเนียมอลลอย พานท้ายและประกับลำกล้อง ทำจากพลาสติกหรือวัสดุสังเคราะห์ ทำให้ปืนมีน้ำหนักเบากว่าปืนรุ่นเก่าๆ ทำให้ทหารสามารถพกพาและใช้งานได้คล่องตัว M16 มีชื่อเสียงในด้านความแม่นยำในการยิงที่ดี โดยเฉพาะที่ระยะปานกลาง อัตราการยิง สามารถยิงได้ทั้งโหมดกึ่งอัตโนมัติ และโหมดยิงอัตโนมัติเต็มที่ หรือโหมดยิงชุด 3 นัด ขึ้นอยู่กับรุ่น กองทัพไทยได้จัดหาปืนเล็กยาว M16 เข้าประจำการมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนาม และยังคงเป็นอาวุธประจำกายหลักของกำลังพลในหลายหน่วยงานของทั้ง3เหล่าทัพ มาจนถึงปัจจุบัน ปืนเล็กยาว M16 ได้รับการยอมรับในฐานะม้างานที่เชื่อถือได้ และมีประสิทธิภาพในหลายสมรภูมิ และยังคงเป็นหนึ่งในปืนเล็กยาวจู่โจม ที่แพร่หลายที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ อันดับที่ 8 เฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-1F Cobra เฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-1F Cobra หรือที่กองทัพบกไทยเรียกว่า เฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ1 หจ1 เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีโดยเฉพาะ ลำแรกของโลก ที่เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐอเมริกา และยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพบกไทยมาอย่างยาวนาน AH-1 Cobra ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทเบลเฮลิคอปเตอร์ โดยใช้ชิ้นส่วนสำคัญหลายอย่าง ร่วมกับเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไป UH-1 ไอโรกัวอันโด่งดัง แต่มีโครงสร้างลำตัวที่เพรียวบาง และออกแบบมาเพื่อการต่อสู้โดยเฉพาะ การจัดเรียงที่นั่งแบบนักบินและพลปืนนั่งเรียงกัน คือลักษณะเด่นที่ทำให้คอบราแตกต่างจากเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงทั่วไป โดยพลปืนจะอยู่ด้านหน้า และนักบินจะอยู่ด้านหลังและสูงกว่าเล็กน้อย เพื่อทัศนวิสัยที่ดีขึ้น AH-1F เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้น ซึ่งเป็นการยกระดับขีดความสามารถของคอบราให้สามารถปฏิบัติภารกิจในสมรภูมิยุคใหม่ได้ดีขึ้น กองทัพบกไทยได้จัดหาเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-1F Cobra เข้าประจำการ โดยมีบทบาทหลักในการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด การต่อต้านยานเกราะ การคุ้มกันขบวน และการลาดตระเวนติดอาวุธ AH-1F Cobra ถือเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการรบให้กับกองทัพบกไทย โดยเฉพาะในภารกิจการโจมตีภาคพื้นดิน และสนับสนุนกำลังรบทหารราบ แม้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ประจำการมานาน แต่ AH-1F ก็ได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้ทันสมัยขึ้น เช่น การติดตั้งระบบมองกลางคืน ระบบกำหนดเป้าหมายที่ได้รับการปรับปรุง หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ AH-1F Cobra ยังคงเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่น่าเกรงขาม และเป็นที่ไว้วางใจของกองทัพบกไทย ในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลายครับ อันดับที่ 7 รถลำเลียงพลหุ้มเกราะ M113 รถลำเลียงพลหุ้มเกราะ M113 เป็นยานพาหนะสายพานลำเลียงพลหุ้มเกราะที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นที่รู้จักมากที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา ในช่วงปลายทศวรรษ 1950 และเข้าประจำการครั้งแรกในปี 1960 M113 ถูกออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่ขนส่งทหารราบเข้าสู่พื้นที่การรบอย่างปลอดภัย โดยมีเกราะที่สามารถป้องกันกระสุนปืนเล็ก และสะเก็ดระเบิดได้ หลังจากไปถึงพื้นที่เป้าหมาย ทหารจะลงจากรถเพื่อเข้าปะทะกับข้าศึกในระยะประชิด M113 เป็น APC รุ่นแรกของโลก ที่ใช้ตัวถังอลูมิเนียมอลลอยทำให้มีน้ำหนักเบาพอที่จะสามารถลำเลียงทางอากาศ ด้วยเครื่องบินลำเลียง C-130 Hercules และยังมีความสามารถในการลอยตัวและวิ่งในน้ำได้ ด้วยความเรียบง่ายของโครงสร้างและตัวถังรูปทรงกล่องทำให้ M113 สามารถดัดแปลงเป็นยานพาหนะเฉพาะกิจได้หลากหลายรูปแบบ ซึ่งมีมากกว่า 40 รุ่นย่อยทั่วโลก ตั้งแต่รถพยาบาล รถบังคับการ รถกู้ซ่อม รถติดเครื่องยิงลูกระเบิด หรือแม้แต่รถติดตั้งขีปนาวุธต่อสู้รถถัง TOW กองทัพบกไทยได้รับมอบรถลำเลียงพลหุ้มเกราะ M113 เข้าประจำการตั้งแต่ในอดีต ประมาณพุทธศักราช 2503 และใช้งานมาอย่างยาวนาน โดยถือเป็นยานเกราะสายพานหลักในหลายหน่วยงาน M113 ใช้เป็นยานพาหนะหลักในการขนส่งกำลังพล ติดตั้งอาวุธพิเศษ เช่น ขีปนาวุธ TOW เครื่องยิงลูกระเบิดมอร์ตาร์ และดัดแปลงเป็นรถพยาบาล เนื่องจาก M113 มีอายุการใช้งานมานาน กองทัพบกไทยจึงมีแผนการปรับปรุงเพื่อยืดอายุการใช้งานและเพิ่มขีดความสามารถให้ทันสมัยขึ้น เช่น การเปลี่ยนเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง ระบบควบคุมทิศทาง หรือเพิ่มเกราะป้องกัน ทำให้ M113 ยังคงเป็นม้างานที่เชื่อถือได้ และมีบทบาทสำคัญในกองทัพบกต่อไปอีกหลายปี M113 ถือเป็นสัญลักษณ์ของยานเกราะยุคสงครามเย็น และยังคงเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถให้กับกองทัพทั่วโลกกว่า 40 ประเทศ รวมถึงกองทัพบกไทยด้วยครับ อันดับที่ 6 เครื่องบินลำเลียง C-130 Hercules เครื่องบินลำเลียง C-130 Hercules หรือที่กองทัพอากาศไทยเรียกว่า เครื่องบินลำเลียงแบบที่ 8 บล.8 เป็นหนึ่งในเครื่องบินลำเลียงทางยุทธวิธี ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทล็อกฮีดของสหรัฐอเมริกา และเข้าประจำการครั้งแรกในปี 1956 กองทัพอากาศไทย ได้จัดหา C-130 Hercules เข้าประจำการมาแล้วหลายรุ่น ตั้งแต่รุ่น A B ไปจนถึงรุ่น H แม้จะเป็นเครื่องบินที่มีอายุการใช้งานนาน แต่ C-130 ของกองทัพอากาศไทย ได้รับการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์การบิน และระบบนำร่องให้ทันสมัยขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในห้วงอากาศปัจจุบัน C-130 Hercules จึงเป็นมากกว่าแค่เครื่องบินลำเลียง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความทุ่มเท และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในยามวิกฤต และเป็นเครื่องบินที่ได้รับความเชื่อถือจากทั้งทหารและประชาชนไทยมาอย่างยาวนานครับ อันดับที่ 5 เรือรบฟริเกตชั้นน็อกซ์ เรือรบฟริเกตชั้นน็อกซ์เป็นเรือฟริเกตที่สร้างขึ้นเพื่อกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ในช่วงสงครามเย็น มีบทบาทหลักเป็นเรือปราบเรือดำน้ำ และยังทำหน้าที่เป็นเรือคุ้มกันขบวนเรืออีกด้วย กองทัพเรือไทยได้รับเรือฟริเกตชั้นน็อกซ์จำนวน2ลำจากสหรัฐอเมริกา โดยเป็นเรือมือสองที่ปลดประจำการแล้ว แต่ยังคงมีสมรรถนะที่เชื่อถือได้ เรือทั้งสองลำที่กองทัพเรือไทยได้รับมานั้น ถูกตั้งชื่อตามพระนามของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี และรวมอยู่ในเรือฟริเกต ชุดเรือหลวงพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก 1. เรือหลวงพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และ 2. เรือหลวงพุทธเลิศล่านภาลัย ซึ่งเรือทั้งสองลำได้ปลดประจำการไปแล้ว แม้จะเป็นเรือที่ค่อนข้างมีอายุ แต่เรือรบฟริเกตชั้นน็อกซ์ทั้งสองลำนี้ ก็มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพเรือไทย ในช่วงเวลาที่ประจำการ โดยเฉพาะในภารกิจการปราบเรือดำน้ำ และการรักษาอธิปไตยทางทะเล เรือรบฟริเกตชั้นน็อกซ์เป็นเรือที่มีประวัติการใช้งานยาวนาน และมีบทบาทสำคัญในกองทัพเรือของหลายประเทศ รวมถึงกองทัพเรือไทยด้วยครับ อันดับที่ 4 ปืนใหญ่สนาม M109 พาลาดิน ปืนใหญ่สนาม M109 เป็นปืนใหญ่ฮาวอิตเซอร์อัตราจร ขนาด 155 มิลลิเมตรที่มีชื่อเสียง และประจำการในกองทัพทั่วโลกมาอย่างยาวนาน พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา ในช่วงต้นทศวรรษ 1960 เพื่อให้กองทัพมีขีดความสามารถในการยิงสนับสนุนกำลังรบภาคพื้นดินได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ก่อนที่ M109 จะเข้าประจำการ หน่วยปืนใหญ่ภาคพื้นดินส่วนใหญ่ ยังคงใช้ปืนใหญ่ลากจูง ซึ่งต้องใช้รถลากและใช้เวลาในการตั้งปืนนาน ทำให้เสี่ยงต่อการถูกตอบโต้จากฝ่ายตรงข้าม M109 จึงเข้ามาแก้ปัญหานี้ ด้วยการนำปืนใหญ่มาติดตั้งบนรถสายพานหุ้มเกราะทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ตั้งยิงได้ในเวลาอันสั้น และยังให้การป้องกันภัยจากอาวุธขนาดเล็ก และสะเก็ดระเบิดแก่พลประจำปืนด้วย กองทัพบกไทยได้รับ M109 เข้าประจำการหลายรุ่น ตั้งแต่รุ่นเก่าไปจนถึงรุ่นที่ได้รับการปรับปรุง โดยเป็นกำลังสำคัญในหน่วยปืนใหญ่ของกองทัพ มีบทบาทในการยิงสนับสนุนกำลังรบทหารราบ และทำลายเป้าหมายสำคัญของข้าศึก ทำให้กองทัพไทยมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่า M109 จะเป็นปืนใหญ่ที่ประจำการมานานกว่า 60 ปี แต่ด้วยการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ทำให้มันยังคงเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เชื่อถือได้ และมีอานุภาพสูงในสนามรบยุคปัจจุบัน อันดับที่ 3 รถถังหลัก M60 Patton รถถังหลัก M60 Patton เป็นรถถังหลัก ยุคสงครามเย็น ที่พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา ในช่วงปลายทศวรรษ 1950 และเข้าประจำการครั้งแรกในปี 1961 M60 ได้รับการออกแบบให้เป็นรถถังหลักมาตรฐานของกองทัพสหรัฐอเมริกา เพื่อมาทดแทนรถถัง M48 Patton โดยมีการปรับปรุงขีดความสามารถที่สำคัญหลายอย่าง โดยเฉพาะอำนาจการยิง M60 เป็นหนึ่งในรถถังที่ผลิตขึ้นจำนวนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ และได้ประจำการในกองทัพของกว่า 20 ประเทศทั่วโลก กองทัพบกไทยได้รับมอบรถถัง M60 เข้าประจำการหลายรุ่น โดยเฉพาะรุ่น M60A1 และ M60A3 ซึ่งเป็นกำลังรบหลักของเหล่าทหารม้าในยุคหนึ่ง แม้ในปัจจุบันจะมีการจัดหารถถังรุ่นใหม่ เข้ามาทดแทน แต่ M60 ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในหน่วยยานเกราะบางส่วนของกองทัพบกไทย เนื่องจากมีความแข็งแกร่ง ทนทาน และได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถ M60 Patton เป็นรถถังที่มีบทบาทสำคัญในการรบภาคพื้นดินมาหลายทศวรรษ และด้วยการปรับปรุงขีดความสามารถอย่างต่อเนื่อง ทำให้มันยังคงเป็นกำลังสำคัญของกองทัพบกไทย และอีกหลายประเทศทั่วโลกครับ อันดับที่ 2 เฮลิคอปเตอร์ UH-60 Black Hawk เฮลิคอปเตอร์ UH-60 Black Hawk หรือที่กองทัพบกไทยเรียกว่า เฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไป 60 ฮท60 เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่โด่งดังและประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก พัฒนาโดยบริษัทซิคอสกี้แอร์คราฟต์ของสหรัฐอเมริกา และเข้าประจำการครั้งแรกในปี 1979 UH-60 Black Hawk ถูกออกแบบมาเพื่อทดแทนเฮลิคอปเตอร์ UH-1 ไอโรกัว ในบทบาทเฮลิคอปเตอร์ขนส่งทางยุทธวิธี มีจุดเด่นคือ ความสามารถในการใช้งานที่หลากหลาย ความทนทาน และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่กองทัพทั่วโลกกว่า 22 ประเทศเลือกใช้ กองทัพบกไทยได้จัดหา UH-60 เข้าประจำการมาตั้งแต่ปี 1990 และได้กลายเป็นกำลังหลักในการปฏิบัติภารกิจที่สำคัญต่างๆ มากมาย UH-60 Black Hawk จึงเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เชื่อถือได้ มีสมรรถนะสูง และมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงและการช่วยเหลือประชาชนของประเทศไทยครับ อันดับที่ 1 เครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon หรือที่รู้จักกันในชื่อเล่นว่า Viper เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์แบบเครื่องยนต์เดี่ยว ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก พัฒนาโดยบริษัท General Dynamics ปัจจุบันคือ Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกา ในช่วงทศวรรษ 1970 และเข้าประจำการครั้งแรกในปี 1978 F-16 ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา คล่องตัวสูง และต้นทุนต่ำ สำหรับการรบในเวลากลางวัน แต่ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ทรงประสิทธิภาพ สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายในทุกสภาพอากาศ กองทัพอากาศไทย ได้จัดหาเครื่องบินขับไล่ F-16 เข้าประจำการมาตั้งแต่ปี 1988 และมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการป้องกันประเทศ F-16 เป็นเครื่องบินขับไล่หลักของกองทัพอากาศไทย โดยมีบทบาททั้งการป้องกันภัยทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน และการคุ้มกันทางอากาศ ด้วยการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ F-16 ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทรงประสิทธิภาพ และเป็นกำลังสำคัญของกองทัพอากาศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยอีกหลายทศวรรษครับ ความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง โดยมีการจัดซื้อ จัดหา การฝึกร่วม และการแลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยี ทำให้กองทัพไทย ยังคงมีอาวุธยุทโธปกรณ์จากสหรัฐอเมริกา ประจำการอยู่เป็นจำนวนมาก และมีการปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ หากมีข้อมูลจุดไหนผิดพลาด ทางทีมงานต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และช่วยพิมพ์บอกเราผ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับ ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งหรืออยากให้เราทำเรื่องอะไร พูดคุยแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ